สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้ผมจะมารายงานผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาว่ามีคู่ไหนที่น่าติดตามและน่ารับชมกันบ้างนะครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ผลฟุตบอลลีกทูของอังกฤษก่อนเลยครับ ทานสเมียพ่ายกับทางด้านมอร์แคมป์ไปหนึ่งประตูต่อสอง ผลฟุตบอลเซกุนด้าลีกาของสเปน สปอร์ติ้งคีกอนเอาชนะลาพามัสไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ มาลาก้าพ่ายกับทางด้านคิโรนาไปศูนย์ประตูต่อหนึ่ง ซาราโกซาเอาชนะคาสเตลอนไปสามประตูต่อศูนย์ และราโยบายกาโนเอาชนะทางด้านเรียวอันโอเวียโดไปสี่ประตูต่อหนึ่ง สำหรับโปรแกรมนะครับที่น่าติดตามและน่ารับชมในค่ำคืนนี้มีคู่ไหนกันบ้างเราไปรับชมกันเลยนะครับ ก็จะมีในส่วนของโปรแกรมลีกวันของอังกฤษอยู่หนึ่งคู่นะครับแบ็กพูลจะพบกับออกฟอร์ดยูไนเต็ดคู่นี้จะเตะเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้า และโปรแกรมลาลิก้าสเปนอีกหนึ่งคู่เลบันเต้จะพบกับกาดิสคู่นี้จะเตะเวลาตีสองนั่นเองนะครับ โอเคนะครับผมนี่ก็เป็นการสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา รวมถึงโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอล ในค่ำคืนนี้ที่น่าติดตามและน่ารับชมนะครับ ยังไงถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเราสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ